ต้มแซบกระดูกอ่อนครับ เป็นเมนูที่ชอบสั่งทานที่ร้านอาหาร มันจะมีเคล็ดลับที่ทำยังไงให้อร่อยนะ เดี๋ยววันนี้พ่อบ้านจะมาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนความอร่อยของเมนูนี้ ขั้นตอนแรกเลยเราจะตั้งน้ำเพื่อจะเคี่ยวหมูให้มันนุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกระดูกหมูครับ กระดูกอ่อนเนี่ยให้เลือกที่เขาเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะครับ เราจะได้กระดูกอ่อนจริงๆ ไม่งั้นจะแข็ง น้ำเดือดแล้วเราเอาเข้าลงต้มเลยครับ เราจะต้มไปสัก 40 นาทีนะ เพื่อให้เขานุ่ม เนี่ยครบเวลาแล้วก็เปิดดูครับ กระดูกหมูของเราก็อ่อนนุ่มใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ น้ำเขางวดลงไปเดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำเขาสักหน่อยหนึ่ง ได้ปริมาณน้ำตามที่ต้องการแล้วเราใส่เครื่องต้มมาเลยครับ มีข่าตะไคร้ อันนี้หอมบุบนะครับ หอมแดง ใส่มะขามไปนิดหน่อยครับ มะขามเนี่ยเราต้องการรสเปรี้ยวเขา แล้วก็ใบมะกรูด เราก็จะเคี่ยวเขาจนเครื่องสมุนไพรส่งกลิ่นหอมนะครับ ต้มไปสัก 5 นาที เนี่ยครับ สมุนไพรของเราเริ่มมีกลิ่นหอมเราก็ใช้ได้แล้ว พอหมูเราสุกเราใช้ได้แล้ว แค่นี้ครับ เรียบร้อย จากนี้เราจะไปปรุงนอกหม้อนะครับ เราจะปรุงที่ชาม เวลาจะทานก็ปรุงทีละชาม ถ้าเราทานไม่หมดเนี่ย มันจะได้เวลาไปอุ่นจะได้ไม่เสีย เอาพริกขี้หนูสวนบุบครับ อันนี้บีบมะนาวไว้เนาะ จะได้ไม่ดำ จากนั้นเราเติมน้ำปลาครับ บีบมะนาวสักหน่อย พริกป่น แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่วครับ ปริมาณก็แล้วแต่ชอบเนาะ ปรุงตามชอบของแต่ละคนเลยครับ พอได้ที่แล้วเราก็เอากระดูกหมูของเราลงมา แล้วก็เทน้ำซุป จากนั้นก็คนแล้วก็เติมผักเรียบร้อยแล้วครับ รสชาติเนี่ยปรุงเอาตามชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมาก ใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไป ส่วนที่เรายังไม่ได้ทานอยู่ในหม้ออุ่นได้สบาย เวลาเราจะทานอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับ ปรุงทีละชามในชามแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมดูสักหน่อยครับ อร่อยจัดจ้านเลยทีเดียวครับ เติมผักหอมลงไปครับ ก็จะมีผักชีใบเลื่อย ปรุงพริกสักหน่อย มีต้นหอมซอยด้วย เนี่ยครับ เรียบร้อย เมนูนี้เหมาะกับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ครับ ซดแล้วโล่งเลยทีเดียว ลองไปทำดูนะครับ เคล็ดลับของเมนูนี้อยู่ที่การเลือกหมูครับ เวลาไปซื้อให้เลือกที่เป็นแผ่นๆ แล้วเรามาหั่นเอง เราจะได้กระดูกอ่อน ไม่งั้นเขาจะผสมกระดูกแข็งมาให้เราครับ ล้างให้สะอาดแล้วต้มให้เปื่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ ส่วนรสชาติก็ปรุงแล้วแต่เราชอบ ลองไปทำดูนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากครับ เมนูง่ายๆแบบนี้ทำกินเองคุ้มครับ